ผ้าลายนี้เป็นผ้าปาเต๊ะนะคะ พิมพ์พิมพ์ทองนะ ผ้าปาเต๊ะพิมพ์ทองแต่เป็นลายไทยนะ สวยมากๆเหมือนกันผ้าตัวนี้ราคาสองร้อยบาทนะคะ ก็เอ๊ะมันจะตัดเป็นอะไรได้บ้างเนาะแฟนถามว่าเห็นผ้าตัวนี้แล้วมันคือผ้าอะไร มันคือผ้าพิมพ์ทองนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ แต่ทำเป็นลายไทยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าตัดอะไรได้บ้างนะ อ่ะ ก็ตัดเสื้อสูทนะคะ ก็ลูกค้าสั่งตัดมาพอดีนะคะ เสื้อสูทนะ ก็ได้มาแบบนี้เลยเสื้อสูทนะคะอ่าผ้าตัวนี้มีสามสีนะคะ มีม่วง มีชมพูอมม่วงนะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงินนะคะ เอาไปตัดเป็นผ้าถุงก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเสื้อนะ ตัดเป็นผ้าถุง ตัดเป็นชุดเสกก็สวยนะอันเนี้ย เนี่ยค่ะ เป็นผ้าถุงก็สวย เป็นชุดเสกก็สวยนะคะ อันนี้นะ ผืนละสองร้อยบาท ผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ยังสั่งกันเข้ามาได้นะคะ สูทนี้นะคะ ก็ผ้าสองร้อยค่าตัดเก้าร้อยค่าส่งสี่สิบนะคะ สนใจยังสั่งตัด สนใจยังสั่งตัดกันเข้ามาได้ ขอบคุณมากค่ะ